มิจฉาชีพมีมุกใหม่ๆตลอดวันก่อนยังเพิ่งเล่าให้คุณผู้ชมฟังกับคุณกุ๊กกุ๊กไปจำได้ไหมฮะฮัลโหล
เออ ค่ะ
ใครอะจำเราไม่ได้หรอ
อืม
จำได้ไหมพอพูดชื่อใครสักคนหนึ่งนั่นแหละฮะแล้วหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเขาโทรมาทวงเงินเอ้ยโทรมาขอยืมเงินมุกนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วฮะ
เก่าแล้ว
วันนี้มีมุกใหม่และเป็นมุกใหม่ที่ ผมค่อนข้างตกใจเหมือนกัน
เราเล่นกับเรื่องของความรักของคนในครอบครัว
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่คุณต่อยเล่าไปว่าดีเจอาร์ต
อ่าคุณอาร์ตมารุตน้องชายของคุณอ้นศรีพันธ์
ของคุณอ้นค่ะ พิธีกรชื่อดัง
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับทางด้านของคุณโอ๊ตปราโมทแห่งแก๊งโคตรขู่ทำไมต้องพูดชื่อคุณโอ๊ตปราโมทด้วยมันเกี่ยวข้องกันด้วยฮะคุณผู้ชม
คุณโอ๊ตปราโมทอืม ค่ะ เกี่ยวพันกันไปหมด ก็อย่างที่เราเล่าให้ฟังอะว่าแอปพลิเคชันนี้ขอเข้าถึงการติดตั้งแกลเลอรี่ใครที่เป็นเพื่อนเราบ้าง
อืม ครับ
ใครที่อยู่ในแวดวงเราบ้างเนี่ย
อืม
เขาจะรู้หมด
อืม
คุณอาร์ตก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เกือบจะตกเป็นเหยื่อนะ
อืม อ่า
เพราะมีตำรวจโทรเข้าไป ไม่ได้โทรหาคุณอาร์ต แต่โทรหาคุณแม่ของคุณอาร์ต
อุ้ย
โทรหาคุณแม่ โทรยามวิกาลเลย โทรศัพท์ไปดึก
โลกเราทุกวันนี้มิจฉาชีพรู้เบอร์พ่อเบอร์แม่เราแล้วฮะนี่พูดกันตรงไปตรงมาเลย
ๆอืม อ้าว ก็เข้าถึงทั้งแกลเลอรี่ เข้าถึงทั้ง contact อะคุณต่วยโทรไปหาคุณแม่บอกว่าคุณอาร์ตเนี่ยโดนจับ
โอ้โห อืม
เพราะว่าไปอยู่กับคุณโอ๊ตปราโมทย์แล้วคุณโอ๊ตเนี่ย ไปค้นที่ตัวในกระเป๋าพบว่ามียาเสพติด เพราะฉะนั้นอยากจะจบเรื่องนี้ไหมล่ะ
อืม
ถ้าอยากจบจ่ายเงินมาหกหมื่นคุณแม่บอกฮะอะไรนะยังตั้งตัวไม่ได้โทรมาฟังแล้วแบบรู้สึกงงๆบอกอ่ะถ้างงเหรอจ่ายครึ่งนึงก่อนก็ได้แบบนี้ก็มีอ่ะคุณต่วยแล้วนี่คือขนาดคนดังนะ
อืม อืม ครับ
แล้วถ้าคนธรรมดาทั่วๆไปที่ไม่ได้ค่อยได้ใกล้ชิดติดตามข่าวสารนะจะตกเป็นเหยื่อไหมอ่ะเป็นยุคที่แก๊งทั้ง
อืม
call center ทั้งแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยอาละวาดแล้วก็ระบาดอย่างไม่หยุดหย่อน
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณแม่ของนักแสดงคุณอ้นศรีพันธ์แล้วก็ดีเจคนดังนะคะคุณอาร์ตมารุตเกือบจะโอนเงินมูลค่าหลายบาทไปให้เพราะว่าหลงเชื่อว่าคุณอาร์ตลูกชายเนี่ยถูกตำรวจจับคุณอาร์ตเนี่ยเป็นคนที่ออกมาเล่าเหตุการณ์นี้เองค่ะเล่าผ่าน
ครับ อืม
Facebook ส่วนตัวบอกเมื่อคืนเวลาประมาณตีสองตีสองมีโทรศัพท์โทรเข้ามาแปลกๆ
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพตีสองก็โทรฮะคุณผู้ชมฮะ
ไม่หลับไม่นอนตีสองโทรเข้าหาคุณแม่คุณอาร์ตโทรมาแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจ
เออ อืม
แล้วแจ้งว่าลูกชายก็คือคุณอาร์ตเนี่ยถูกจับในคดียาเสพติดโดยมิจฉาชีพใช้เสียงที่เลียนแบบเสียงของคุณอาร์ตแนบเนียนมากคุณตวย
แล้วก็ในเสียงเนี่ยที่มิจฉาชีพเนี่ยเขารู้ข้อมูลถึงขนาดไหนรู้ไหมฮะรู้ว่าโทรหาแม่ของดีเจอาร์ตถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีการบอกบอกว่าตอนนี้อาร์ตถูกจับพร้อมกับโอ๊ตปราโมทย์ด้วย
ค่ะ อืม เพื่อนของคุณอาร์ตอะ
คือให้ข้อมูลแบบเนี้ย
แล้วใครก็รู้ว่า
ให้ข้อมูลน่าเชื่อถือแบบเนี้ย
เขาสนิทกันอ่ะเขาแก๊งเดียวกันอ่ะคุณแม่ก็เกือบจะหลงเชื่อนะตำรวจปลอมในสายอ่ะเสนอบอกว่าอยากจะจบเรื่องนี้ไหมล่ะคุณแม่ถ้าอยากจะจบเสนอให้ไม่ต้องไปสถานีตำรวจเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เลยโอนเข้ามา
อ่ะถูกต้อง ใช่ เออ
หกหมื่น บาทแล้วเคลียร์ให้แล้วจบทันทีแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวลดให้ครึ่งหนึ่งเหลือ สามหมื่น บาทแต่ข้อแม้คุณแม่ต้องโอนเดี๋ยวนี้ต้องโอนทันที
อืม อืม
ปรากฏว่าคุณพ่อของคุณอาร์ตอ่ะอยู่ละเวนอยู่ละแวกนั้นอ่ะ
อืม ครับ
ตั้งสติได้คุณพ่อถามคำถามปลายสายกลับไปทันที ขอโทษนะ
อืม
พ่อกับแม่ของอาร์ตอะชื่ออะไรอึกอักอึกอักตะกุกตะกักตอบไม่ได้
สุดท้าย ตูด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 
วางสายไปทันที
คุณผู้ชมรู้ไหมฮะหลังจากที่คุณอาร์ตเนี่ยเขาแชร์เรื่องนี้เชื่อไหมฮะคนในโซเชียลเขาโพสต์ว่าไงต่อเลยไหมคุณกุ๊กกุ๊ก
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อไปมิจฉาชีพต้องรู้ชื่อพ่อชื่อแม่แล้วฮะ
อืม
และถามว่ามีโอกาสรู้ไหมคุณผู้ชม
มีสิ
ทุกวันนี้นะ
โอ้โห
มิจฉาชีพอะ รู้กระทั่งว่าเราอะเงินเดือนเท่าไหร่รู้ว่าเรามีบัตรเครดิตกี่ใบ
ก็หลาย
รู้ว่าเรามีอะไรบ้างอะ
คุณตุ๋ยเชื่อไหมเขาแซวกันว่าไงบ้างรู้ยันชื่อคนที่เราแอบคุยอะกิ๊กกักกิ๊กกักเราอะที่เราไม่บอกใครอะแต่มิจฉาชีพ้ยังรู้อะเพราะเขาเข้าถึงข้อมูลขนาดนั้น
โอ เออ ฮะ
ขณะเดียวกันคุณอ้นศรีพันธ์
ครับผมอ่ะ
พี่สาวของคุณอาร์ต
อ่ะ
ล่าสุดคุณอ้นเนี่ยควงแขนคุณแม่ออกมาเล่าเหมือนกันนี่นี่นี่คุณอ้นควงแขนคุณแม่มาเล่าพูดถึงเรื่องราวเหตุการณ์นี้
ครับนี่ นี่เรื่องราวเมื่อคืนไม่ได้นอนกันทั้งบ้านนะฮะเออ
เออเนี่ยคุณอ้นบอกว่าคุณแม่เนี่ยโทรมาหาตอนกลางดึกบอกไม่ไหวแล้วนะมีตำรวจเนี่ยโทรมาหาบอกว่าอาร์ตเนี่ยถูกจับเพราะว่าเจอยาบ้าในกระเป๋าโอ๊ตโอ๊ตนี่ก็คือคุณโอ๊ตปราโมทย์
ครับ
เพราะว่าคุณโอ๊ตกับคุณอาร์ตเนี่ยมาด้วยกัน
อืม
ตำรวจก็เลยพูดรวบรัดเลยบอกเอางี้โอนเงินมาให้ หกหมื่น บาทเดี๋ยวจะปล่อยตัวกลับตอนนั้นเนี่ยแม่ยังไม่ตอบตกลงเพราะแม่บอกกำลังมึนๆก็โทรมาตีสองอ่ะปลายสายก็บอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นโอนมาแค่ สามหมื่น ก็ได้ที่เหลือค่อยโอนต่อพรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอ้นค่ะ
แล้ว
อ้น แม่ไม่ไหวนะแม่จะตายอยู่แล้วมีตำรวจโทรมาว่าอาร์ตอะโดนจับจับอาจับกับโอ๊ตแล้วเจออะไรเจอยาบ้าอ่ะใช่กับ
โอ๊ตไง โอ๊ตสองคน เจอยาบ้าอยู่ในกระเป๋าโอ๊ต
ในกระเป๋าโอ๊ต
ใช่
เรื่องเราเป็นอย่างนี้เลย
เจอยาบ้าอยู่ในกระเป๋าโอ๊ต
อ่าแล้วยังไงแม่พูดดังๆ
และแล้วก็อาร์ตอาร์ตมากับโอ๊ตไงอาร์ตก็ต้องโดนด้วย
อ่า
ใช่ไหมแล้วตำรวจก็ พูดรวบรัดเลยบอกแม่ว่าเอางี้
อืม
โอนเงินมาให้ให้ตำรวจเนี่ยหกหมื่น
อืม
แล้วเดี๋ยวจะปล่อยอาร์ตกลับบ้านกับโอ๊ตสองคน
จบ
จบเรื่องนี้จบ
จากนั้นอ่ะ
จากนั้นแม่ยังไม่ทันจะเอออว่าโอเคโอนหรือไม่โอนแม่กำลังมึนอยู่มันก็เลยบอกว่า
อืม
โอนมาแค่สามหมื่นก่อนก็ได้
หลังจากนั้นนะคุณแม่บอกรอแป๊บหนึ่งก่อนจะวางสายโทรหาคุณอ้นศรีพันธ์เนี่ยนะฮะพี่สาวของคุณอาร์ตเนี่ยนะฮะคุณอ้นศรีพันธ์ฟังแวบหนึ่งตกใจฮะเพราะแม่โทรมายามวิกาลตีสองตีสามอ่ะและสิ่งที่ผิดปกติคืออันนี้ครอบครัวเขารู้แล้วว่าคุณโอ๊ตกับคุณอาร์ตเนี่ยเขาไม่มีการเล่นยาเสพติดอยู่แล้วคือไม่ใช้เลยนะฮะแต่ด้วยความตีสองตอนนั้นคุณอ้นศรีพันธ์ก็เลยโทรหาคุณอาร์ตแล้วก็โทรหาน้องแยมแต่ทั้งสองไม่รับสายก็เลยโทรกลับไปหาแม่บอกว่าให้ไปเอารายละเอียดมาว่าสอนอไหนจะได้ขับรถไปหาคุณอาร์ตกับคุณโอ๊ตปราโมทย์เลยแต่แม่เริ่มเอะใจว่าเอ๊ะที่เราคุยตำรวจไม่ได้บอกนี่สวัสดีครับโทรมาจากสอนอไหน
อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม ไม่พูดถึง
จนเขาโทรมาอีกทีแม่เลยบอกว่าไหนขอคุยกับอาร์ตซีซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณพ่ออยู่ด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาพูดว่าว่าแม่แล้วเสียงคือเสียงคือเป็นเสียงของคุณโอ๊ตแล้วเสียงเรียกแม่เนี่ยเหมือนมากแม่เลยถามว่าแม่ อาร์ตชื่อแม่อาร์ตชื่ออะไรไหนบอกมาเสียงเขาค่อยๆเหมือนอย่างที่คุณกุ๊กบอกค่อยๆหายนิดนึง
อืม ค่อยๆเฟดลงเฟดลงเฟดลง
คุณพ่อซึ่งอยู่ตรงนั้นคุณพ่ออาร์ตก็เลยถามอีกว่าถามอีกบอกว่าอ้าวบอกชื่อพ่อสิ
ค่ะ อา
หลังจากนั้นตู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 เลยฮะ
วางหูเลยค่ะ ตอบไม่ได้ไง
แต่เรื่องไม่จบเพราะว่าคุณผู้ชมฮะมิจฉาชีพก็โทรหาใครรู้ไหมฮะคุณอ้นศรีพันธ์นะโทรหาพี่สาวอีกต่างหาก
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
แต่ว่าคุณอ้นศรีพันธ์เนี่ยไม่ได้รับดังนั้นคุณอ้นก็เลยอยากจะบอกว่าทุกคนควรมีสติสาเหตุที่คุยในตอนนั้นคือเพราะเป็นยามวิกาลซึ่งอ้นเนี่ยจะไม่เคยปิดเสียงเลยมานั่งประชุมกันซึ่งต่อจากนี้มีอะไรอันนี้เป็นข้อคิดทั้งกับคุณผู้ชมและในครอบครัวด้วยอย่างครอบครัวคุณอ้นศรีพันธ์ก็เลยบอกว่าต่อไปเนี้ยต้องมีอะไรขอรีเช็คกันก่อนจะไม่มีการโอนให้แก่กันชาวเน็ตบอกว่าหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็รวมทั้งได้ดูสิ่งที่คุณอ้นเอ่อขออภัยคุณอาร์ตดีเจอาร์ตเนี่ยนะคุณอาร์ตมารุตเนี่ยโพสต์ชาวเน็ตบอกว่าขอชมคุณพ่อและคุณแม่ของดีเจอาร์ตเลยว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืมมีสติมากนะ
สติดีมากไม่หวั่นไหวกับกลลวงของมิจฉาชีพและโต้กลับอย่างรวดเร็ว
สติดีมาก ใช่ ก็ที่บอกว่าไม่ชอบเลย เพราะว่ามิจฉาชีพอะเล่นกับความรักของคนในครอบครัว ความเป็นห่วงอะ
อืม
แม่ก็ต้องเป็นห่วงลูกพ่อก็ต้องเป็นห่วงลูก
อืม
พี่สาวก็ต้องเป็นห่วงน้องชาย
อ่าใช่
แล้วที่มันน่าตกใจคือทำเสียงได้เหมือนด้วยเหรอคุณต่วย
เหมือน
ทำเสียงได้เหมือนเลยอะ
เมื่อกี้นี้คุณกูกุ๊กเมื่อกี้นี้จำได้ไหมที่ผมมาสาธิตให้คุณกูกุ๊กบอกว่าซโลจำเราไม่ได้เหรอ
เออ
คุณกูกุ๊กรู้ไหมฮะบางทีอะมิจฉาชีพเขาโทรมาอย่างเงี้ยแล้วคุณกูกุ๊กยิ่งพูดใครอะ
อืม
จำไม่ได้จริงๆชื่ออะไรอะ
อืม
คุณผู้ชมฮะบางคนบอกว่าเออฉันจะคุยกับมิจฉาชีพฉันอยากจะคุยดูซิรู้เป็นมิจฉาชีพแต่คุณผู้ชมรู้ไหมฮะมิจฉาชีพก็ใช้ช่องนี้แหละฮะยิ่งคุณคุยมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็เก็บเสียงได้มากฮะและสุดท้ายสามารถแปลงเสียงที่คุณคุยคุยคุยเนี่ยไปใช้กับ เอ ไอ ได้ฮะ
น่ากลัวนะ
มีแล้วฮะมีจริงๆคุณผู้ชมไม่ได้พูดเล่นเพราะกรณีคุณอาร์ตอดีเจอาร์ตมารุตเกิดแล้วนะฮะว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
น่ากลัวมาก อืม ทำเป็นเสียงคุณอาร์ตได้ไง แม่บอกว่าเป็นเสียงคุณอาร์ตอะเรียกแม่ว่าแม่
แล้วเหมือนด้วย